สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปจัดอันดับ 10 เกมมือถือครับที่รองรับการเล่นแบบออฟไลน์โดยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะหากใครที่กำลังหาเกมแนวนี้ครับแบบไม่ต้องเปลืองเน็ตกันเนี่ยก็เลือกดูคลิปนี้กันได้เลยนะส่วนจะมีเกมอะไรกันบ้างนั้นเกมไหนที่น่าเล่นที่สุดเนี่ยก่อนจะไปรับชมครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของ SeaSonTH Studio กันด้วยนะครับ อันดับที่ 10 Banana Kong Blast เกมออฟไลน์เล่นเพลินๆครับที่ตัวเกมนั้นทำออกมาได้ดีแล้วก็ไม่ซับซ้อนเลยไม่จำเป็นต้องใช้ความคิดอะไรมากนะครับใช้เพียงความแม่นและก็การกะระยะในการเล่นนิดหน่อยก็สนุกกันได้แล้วโดยตัวเกมเนี่ยเราจะได้เล่นเป็นคิงคองครับที่หิวกระหายกล้วยหอมและหนทางในการไปกินก็คือต้องเอาตัวยัดลงไปในปืนใหญ่ครับและก็ยิงต่อๆกันไปครับจนถึงถังที่ใหญ่ที่สุดถึงจะผ่านด่านไปได้ถึงแม้ว่าตัวเกมในด่านแรกๆเนี่ยอาจจะดูชิลๆสบายๆเล่นง่ายครับแต่ว่าเมื่อผ่านไปถึงด่านสูงๆเนี่ยก็จะเริ่มยากขึ้นนั่นเองแล้วก็จะมีพวกอุปสรรคต่างๆทั้งนกและก็อื่นอีกมากมายครับที่จะคอยมาขวางทางไม่ให้เรากระโดดต่อไปได้ซึ่งใครที่เล่นเกมนี้เนี่ยก็ต้องอาศัยความแม่นยำของตนเองนั่นเองครับและอีกอย่างหนึ่งคือถังปืนใหญ่เนี่ยบางอันมันก็จะหมุนขยับไปขยับมาได้ด้วยนะหรือบางทีก็จะยิงเองอัตโนมัติครับแล้วแต่ว่าด่านไหนจะเป็นยังไงครับซึ่งก็เพิ่มความมันไปอีกแบบดีเหมือนกันถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่เล่นไม่ยากเล่นกันได้สบายๆไม่เครียดครับก็แนะนำให้ลองกันเลยครับ อันดับที่ 9 Grand Mountain Adventure เกมมือถือแนวกีฬา Extreme Ski หิมะครับที่จะมาในรูปแบบ Open World ที่จะให้เราได้สวมบทเป็นนักสกีกระโดดโชว์ลีลาหวาดเสียวบนหน้าผานะแล่นไปตามเนินเขาที่ลาดชันมาพร้อมกับการชมทิวทัศน์บรรยากาศตามหุบเขาต่างๆครับที่ต้องบอกว่าสวยเอาเรื่องเหมือนกันนะโดยตัวเกมเนี่ยเราสามารถบังคับสกีไปสำรวจตามพื้นที่ต่างๆได้อย่างอิสระหรือจะเป็นการเล่นแบบซีเรียสตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายก็ทำได้เช่นเดียวกันครับเช่นการบังคับสกีให้ไปตามเส้นทางที่ถูกต้องของจุด checkpoint ต่างๆและจะผ่านไปยังภูเขาถัดไปตามเงื่อนไขนั่นเองครับซึ่งจุดนี้ก็สร้างความท้าทายในการเล่นอยู่ไม่น้อยเลยนะรวมๆแล้วจัดไว้เป็นหนึ่งเกมครับที่เล่นสนุกและก็ยากต้องใช้ฝีมือพอสมควรเลยหากเลี้ยวผิดพลาดเนี่ยก็อาจจะหัวร้อนกันไปบ้างใครที่ชอบแนวนี้ครับตามไปโหลดกันได้เลยกับ Grand Mountain Adventure อันดับที่ 8 Cookie Must Die สำหรับเกมนี้นั้นครับ แม้ว่าตัวชื่อเกมเนี่ยฟังดูโหดร้ายนะ แต่ว่าภาพกราฟิกเนี่ยกลับน่ารักมากๆเลยครับ ตัวเกมนั้นจะมาในแนวยิงต่อสู้มุมมองแบบ side-scrolling ครับ ที่เราเนี่ยจะได้สวมบทบาทเป็นแจ็คสุดยอดสายลับ ที่ร่างกายถูกฝังด้วยพลังจากการคิดค้นของนักวิทยาศาสตร์ครับ มาพร้อมกับหน้าที่ที่ต้องหยุดยั้งกองทัพคุกกี้แล้วก็บอสสุดโหด ก่อนที่เมืองของเรานั้นจะพังพินาศย่อยยับนั่นเอง โดยตัวเราเนี่ยจะได้เลือกอาวุธที่ดีที่สุดครับ และก็โรยตัวลงมายังสนามรบอันดูเดือดแห่งนี้ครับตะลุยด่านไปเรื่อยๆ พร้อมกับการกำจัดศัตรูด้วยทักษะการเคลื่อนไหว และก็การใช้ skill ที่ชาญฉลาดของเรานั่นเองนะ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นการปัดหน้าจอเพื่อกระโดดวิ่ง แล้วก็สามารถใช้เอฟเฟกต์ slow motion ได้ครับ เพื่อสร้างสรรค์ซีนไคลแม็กซ์ของเรานั่นเอง ถ้าหากว่าได้ลองเกมนี้ครับ ระวังจะเพลินจนหยุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ 7 Evolution 2 เกม shooting RPG ผสมแนววางแผนนะ ที่จะมาพร้อมกับกราฟิกคมชัดแบบ 3D ไซไฟล้ำยุค โดยตัวเกมนี้เนี่ยผู้เล่นจะได้วางแผนจัดทีมอัปเกรดตัวละครครับ ติดตั้งอาวุธวิจัยเทคโนโลยีต่างๆ และอัปเกรดฐานทัพครับ นอกจากนี้ยังสามารถอัพ skill เครื่องแต่งกายแล้วก็อาวุธให้กับตัวละครของเรา ผ่านไอเทมต่างๆนะที่ได้มาจากการชนะศัตรูได้อีกด้วย ซึ่งสำหรับคนที่ชอบเล่นแบบตะลุยด่านยิงปืนหรือขับรถเนี่ยเรียกได้ว่าครบเครื่องเรื่องการทำสงครามกันเลยทีเดียวครับสำหรับเกมนี้ นอกจากนี้แล้วภายในเกมเนี่ยยังมีภารกิจมากมายครับ และยังมีการล่าบอสที่ยิงกันแบบไม่รู้จบกันเลยทีเดียว แถมตัวเกมนี้ยังมีโหมด co-op นะที่สามารถออนไลน์เล่นกับเพื่อนได้ด้วยครับ ซึ่งก็ถือว่าทำออกมาค่อนข้างดีนะ ใครที่สนใจอย่าลืมไปลองกันดูนะครับ อันดับที่ 6 Skyforce Reload สุดยอดเกมบังคับเครื่องบินยิงปืนครับ ถึงแม้ว่าจะออกมานานมากแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความสนุกของตัวเกมนี้ลดลงไปเลยครับ โดยการบังคับควบคุมของตัวเกมนั้นก็ถือว่าไม่ซับซ้อนอะไรนะ เพราะว่าปืนที่ยิงออกไปเนี่ยมันจะเป็นการยิงแบบอัตโนมัติ เรามีหน้าที่คอยบังคับเครื่องบินด้วยการลากไปมาเท่านั้นก็สนุกกันได้แล้ว แถมยังมีพวกกระสุนปืนใหญ่ให้ได้กดใช้กันอีกด้วยครับความสนุกของตัวเกมนี้เนี่ยในแต่ละด่านนั้นครับเราจะต้องคอยหลบหลีกเครื่องบินของศัตรูแล้วก็ยิงสวนกลับไปให้ได้ครับซึ่งศัตรูพวกนี้ก็มีมาเยอะแยะมากมายนะจุดอ่อนจุดแข็งที่ต่างกันไปทำให้เราเนี่ยเล่นได้ไม่เบื่อกันเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมออฟไลน์สนุกๆแบบนี้ครับแนวนี้ก็ถือว่าพลาดไม่ได้เลยล่ะครับ อันดับที่ 5 Find Out เกมแนว puzzle ไขปริศนาตามหาสิ่งของที่อยู่ในรูปภาพครับ ที่จะมาพร้อมกับภาพการ์ตูนน่ารักสีสันสดใสให้ได้ไปตามหาสิ่งของกันอย่างเพลินๆมากกว่า 100 ด่านด้วยกัน โดยแต่ละด่านเนี่ยจะต้องใช้ทักษะการช่างสังเกตของเราครับ ในการตามหาสิ่งของที่จะเป็นเป้าหมายของเราให้เจอนั่นเอง ซึ่งความยากยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ เพราะไม่เพียงแต่ต้องหาของอันเล็กๆที่ปกติก็หายากอยู่แล้ว บางด่านเนี่ยเรายังต้องแก้ไขปัญหาให้ได้ก่อนถึงจะเจอสิ่งของนะครับ เช่นการเปิดกระทะปิดไฟที่ไหม้อยู่ปลุกคนหรือจะเป็นการเปิดหน้าต่างครับ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยจะเป็นปริศนาที่เกี่ยวเนื่องกันทำให้การเล่นเนี่ยต้องใช้ความคิดและก็ความอดทนอยู่พอสมควรเลย ใครที่ชื่นชอบเกมแนวแก้ปัญหายากๆครับ หรือต้องใช้สมองพลิกแพลงหน่อยเนี่ย เกมนี้ก็น่าจะเหมาะกับคุณมากๆเลยล่ะครับ อันดับที่ 4 ซูบ้า ถ้าใครเคยเล่นเกมแนว Battle Royale และอยากได้เล่นแบบออฟไลน์เนี่ย เกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์กันเลยนะ ถึงแม้ว่าหน้าตาตัวละครเนี่ยจะไม่ได้มาในแนวชุดทหารครับ แต่ว่าสไตล์การเล่นของเขาก็จะคล้ายๆกันนะ โดยตัวเกมเนี่ยจะให้เราต่อสู้เอาชีวิตรอดในสนามประลองสวนสัตว์ครับ ที่ผสมผสานระหว่างสไตล์ MOBA แล้วก็ Battle Royale เข้าไว้ด้วยกัน ให้เราเนี่ยได้พาสัตว์ตัวโปรดครับคว้าอาวุธอย่างพวกธนูปืนหรือระเบิดเนี่ยมาใช้ในการกำจัดผู้เล่นคนอื่น รวมไปถึงการชิงเก็บกล่องพยาบาลและก็ไอเทมพิเศษต่างๆนะเพื่อสร้างความได้เปรียบให้ได้มากที่สุด ซึ่งนอกจากจะเล่นออฟไลน์ได้แล้วครับ ก็ยังมีโหมดแบบออนไลน์นะ ใครชอบแบบไหนก็ลองจัดกันดูได้เลย อันดับที่ 3 Cover Fire เกมแนว action shooting ต่อสู้มันๆครับ ที่จะให้เราได้รับบทเป็นหัวหน้าทีม รวบรวมคนมากฝีมือไปถล่มองค์กรแห่งหนึ่งนะ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะมีตัวละครและก็อาวุธหลากหลายรูปแบบให้เราได้เลือกเล่นกันละครับ แถมยังมีตัวละครลับให้ได้ค้นหากันอีกด้วยนะสำหรับเกมนี้ นอกจากนี้แล้วตัวเกมยังมี mission อีกมากมายให้เราได้ทำกันไม่รู้เบื่อกันเลยทีเดียวครับ อีกทั้งยังสามารถเก็บของรางวัลในการทำ mission ต่างๆ มาสะสมเพื่ออัปเกรดความสามารถของตัวละครให้เพิ่มขึ้น งานภาพกราฟิกและเอฟเฟกต์ต่างๆของเกมนี้ก็ค่อนข้างดูดีใช้ได้ไม่ได้กินสเปคสูงมากครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเกมแนวออฟไลน์ shooting ยิงแหลกแบบนี้แล้วก็พลาดไม่ได้อีกเกมหนึ่งเลยล่ะครับ อันดับที่ 2 This War of Mine สำหรับเกมนี้ต้องบอกเลยครับว่าใครที่เป็นสายเอาชีวิตรอดนั้นพลาดไม่ได้จริงๆครับ ซึ่งตัวเกมนั้นเขาจะนำเสนอบรรยากาศสงครามกลางเมืองได้ออกมาสมจริงมากๆนะ ตัวเกมจะมาพร้อมกับกราฟิกแนวภาพแบบอินดี้ครับ พร้อมโทนสีที่ดูค่อนข้างทึมๆ แล้วก็หดหู่นะ ส่วน detail รายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเยอะเอาเรื่องเลย โดยเราเนี่ยจะรับบทเป็นพลเมืองผู้บริสุทธิ์ครับที่ต้องติดอยู่ในสงครามกลางเมืองที่ถูกปิดล้อม จึงทำให้เรานั้นขาดแคลนอาหารและทรัพยากรต่างๆ นอกจากนี้แล้วยังต้องเจอกับอันตรายอีกหลากหลายรูปแบบครับ ซึ่งหน้าที่ของเราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดผ่านไปได้แต่ละวันแต่ละวัน รวมไปถึงจะต้องสร้างถิ่นฐานที่หลบภัยให้มั่นคงนั่นเอง โดยทุกการตัดสินใจของเราเนี่ยล้วนแล้วแต่จะส่งผลกับตัวเกมในอนาคตอีกด้วยครับ ฉะนั้นจะทำอะไรเราก็ต้องคิดให้ดีๆ แล้วก็ละเอียดอีกด้วย จัดว่าเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ให้บรรยากาศเอาชีวิตรอดได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลย เสมือนกับว่าเข้าไปติดอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆ ใครที่ชอบแบบนี้ครับ บวกกับการใช้ความคิดที่ละเอียดถี่ถ้วนเนี่ย เกมนี้ก็ถือว่าพลาดไม่ได้อีกเกมหนึ่งเลยจริงๆนะครับ อันดับที่ 1 Stardew Valley สำหรับอันดับที่ 1 คงต้องยกให้กับเกมทำฟาร์มยอดฮิตจาก PC และก็ถูกนำมาลงมือถือกันนะครับ โดยในตัวเกมของ Stardew Valley นั้นเป็นเกมที่มีชื่อเสียงมากๆนะ และก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยระบบการเล่นที่หลากหลายทั้งการจีบสาวการทำฟาร์ม หรือจะเป็นการต่อสู้กับเหล่ามอนสเตอร์ภายในเกม ซึ่งทางผู้พัฒนาเนี่ยก็ได้ทำในเวอร์ชันมือถือนี้ให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ โดยการเพิ่มระบบ auto เข้ามา ให้สามารถทำงานต่างๆภายในฟาร์มได้ง่ายยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันก็ยังคงคอนเซปต์ของตัวละครเนื้อเรื่อง และก็งานกราฟิกสไตล์พิกเซลเหมือนกับบนเวอร์ชัน PC ทุกประการเลย ซึ่งตัวเกมก็เล่นกันได้สบายๆครับแบบออฟไลน์ ใครที่สนใจเนี่ยตามไปซื้อกันได้เลยนะ ซึ่งเขาก็มีการอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆครับ ส่วนจะสามารถเล่นกับเพื่อนได้ไหมในอนาคตก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับ ก็ครบทั้ง 10 อันดับเกมมือถือออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตครับ ที่เราจัดมาให้กันแล้วนะ ลิงก์ดาวน์โหลดของแต่ละเกมเนี่ยจะอยู่ที่ใต้คลิปนี้เช่นเคยครับ ชอบเกมไหนไปจัดกันดูได้เลย ยังไงฝากกดไลค์กด sub ให้กับช่องของ SeaSonTH Studio กันด้วยนะ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ